ดูผู้รับเหมางานผนังงานฉนวนยังไงไม่ให้โดนหลอกคลิปเดียวจบอย่างแรกที่สุดเลยช่างก่อสร้างเนี่ยมีหลายประเภทมากๆครับการที่เขาถนัดงานประเภทหนึ่งไม่ได้แปลว่าเขาจะถนัดงานฝ้างานผนังนะครับคิดง่ายๆแค่ฝ้าผนังยิปซัมแบบเดียวก็มีให้เลือกเป็นร้อยๆแบบร้อยๆ spec แล้วครับจริงๆแล้วไม่แปลกเลยนะครับว่าช่างเนี่ยอาจจะไม่รู้ก็ได้หนึ่งเลยครับ basic ที่สุดเลยก็คือถามประสบการณ์ตรงก่อนว่าเขาเคยทำงานคล้ายๆกันไหมว่าผนังที่เคยทำเนี่ยติดตั้งในพื้นที่แบบไหนเหมือนของเราหรือเปล่าสองคือการถามวัดทักษะหรือว่าถามลองภูมินั่นแหละลองให้เขาเปรียบเทียบวัสดุของแต่ละประเภทของงานเราดูฉนวนใยแก้วใยหินโฟมกันเสียงเลือกยังไงให้เหมาะกับงานเราถ้าช่างตอบแบบไม่มีอะไรมารองรับตอบแบบไวๆให้เรางงอธิบายไม่เคลียร์ก็ให้ระวังไว้เลยนะครับสามคือลองถามเล่นๆว่าถ้าติดตั้งฝ้าในงานแบบของเราเนี่ยมีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมปกติเขาจะพลาดตรงไหนกันบ้างอะไรที่ต้องระวังช่างที่มีประสบการณ์เนี่ยเขาจะตอบได้เลยเพราะเขาเคยผ่านมาก่อนข้อที่สี่ถามวัดความเข้าใจวัสดุให้เขาลองแนะนำวัสดุที่เหมาะสมกับพื้นที่ของเราถามไปเลยว่าถ้าติดตั้งเนี่ยควรใช้ฉนวนหนาเท่าไหร่จะห้าสิบหรือหนึ่งร้อยมิลลิเมตรดีเลือกใช้ยังไงอีกวิธีหนึ่งเลยที่ได้ผลมากๆแทบจะบอกได้ทันทีเลยว่าช่างคนนี้เนี่ยเก่งไหมคือการให้เขาเล่าแผนการดำเนินงานให้เราฟังแล้วดูว่าเขาเล่าแบบเป็นขั้นเป็นตอนไหมถ้าเขาเล่าได้เป็นขั้นเป็นตอนอย่างละเอียดเราเข้าใจได้ก็มีความเป็นไปได้ครับที่ช่างคนนี้เนี่ยจะมีความเป็นมืออาชีพและข้อสุดท้ายถามหาประกันบริการต่างๆเพราะช่างที่ดีจะมีการระบุตรงนี้ไว้ชัดเจนเพื่อเป็นหลักประกันว่าเขาทำงานแบบมืออาชีพ